ใครๆก็ซื้อของออนไลน์ สะดวกดีค่ะ แต่มิจฉาชีพเยอะ ควรระวังยังไงคะ
แพลตฟอร์มมาตรฐานโดยทั่วๆไปเนี่ยมันจะดีในแง่ที่ว่ามันคุ้มครองผู้บริโภค อย่างเช่นสมมุติถ้าเราซื้อของผ่านแพลตฟอร์มมาตรฐานใช่ไหมครับเราจ่ายเงินไปก่อนของชิ้นไอ้เงินที่เราจ่ายเนี่ยจะไปอยู่บนอยู่กับแพลตฟอร์ม จนกว่าคนที่ขายของให้เราเนี่ยครับเขาส่งของให้เราแล้วเราก็กดรับของชิ้นนั้นเนี่ย เงินของเราที่อยู่บนแพลตฟอร์มถึงจะโอนไปยังคนขายนะครับถ้าเกิดคนขายไม่ส่งของให้เราหรือส่งของไม่ตรงปกอ่าเราก็กดไม่รับของเราก็จะได้เงินเราคืนนี่คือระบบของการคุ้มครองแต่เชื่อไหมครับบนระบบของการคุ้มครองบนแพลตฟอร์มมาตรฐานพวกนี้เนี่ยพวกมิจฉาชีพหาช่องทางในการหลอกเราได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมจะเล่าเคสให้ฟังอันหนึ่ง ก็คือมีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับก็ซื้อของผ่านบนแพลตฟอร์มมาตรฐานนี่แหละนะครับมิจฉาชีพก็ใช้วิธีนี้นะครับก็คือไม่ส่งของให้ ที่เมื่อไม่ส่งของให้นะครับไอ้เราคนสั่งซื้อแล้วก็ร้อนใจทำไมไม่ส่งของให้เราก็จะทักเขาไปเลยเอ๊ะตกลงของมีเปล่าจะส่งของเมื่อไหร่อ่ามิจฉาชีพก็จะบอกเราเลยนะครับว่าเนื่องจากตอนนี้มีคนซื้อเยอะมากไปหมดเลยนะครับถ้าเราอยากได้ของเร็วและอยากได้ของราคาพิเศษกว่าที่ขายบนแพลตฟอร์มอย่างนี้สิเขาแนะนำให้ ให้ยกเลิกคำสั่งซื้อบนแพลตฟอร์มซะนะครับแล้วก็สั่งซื้อโดยตรงกับเขาเขาจะส่งของให้เร็วเลยในราคาพิเศษ อ่าทีนี้น้องคนนั้นนะครับเขาก็เชื่อเพราะเห็นของราคาถูกนะครับแล้วก็เลยยกเลิกคำสั่งซื้อบนแพลตฟอร์มแล้วมาซื้อโดยตรง ผลสุดท้ายเป็นยังไงพวกเราเดาได้อยู่แล้ว ปรากฏว่าเงินที่จ่ายไปนะครับโอนไปเสร็จศูนย์เลย ศูนย์เลยเสร็จปุ๊บทางคนขายก็ไม่ส่งของให้ น้องคนนี้ไปร้องเรียนบนแพลตฟอร์มมาตรฐานเนี่ย ร้องเรียนเราร้องเรียนได้แต่เขาไม่รับผิดชอบเพราะอะไรเพราะพวกนี้เขาจะเตือนอยู่เสมอเลยว่าการชำระเงินให้ชำระบนแพลตฟอร์มมาตรฐานเท่านั้นนะครับเขาถึงจะคุ้มครองผลประโยชน์ของเราได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปคุยเองข้างนอกนะครับอันนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถตามไปคุ้มครองได้ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับจะซื้ออะไรก็ตามซื้อบนแพลตฟอร์มมาตรฐานที่เขามีการคุ้มครองเราดีอยู่แล้วอันนั้นปลอดภัยสุดครับ